คุณเป็นอย่างไรในสายตาเขา Six of Pentacles คุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก คุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะ เป็นคนที่ใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าชอบทำบุญ บางครั้งคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับผลตอบแทนเท่าที่ควรด้วย Seven of Swords และเขามองว่าคุณเป็นคนที่บางครั้งก็เก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกลับพอสมควร จนบางครั้ง เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการที่แท้จริงนั้นคืออะไร บางครั้งเขาก็เห็นว่าคุณก็อยู่กับตัวเอง มีความรู้สึกว่าดูเงียบเหงา แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบเหมือน อาจจะชอบลงทุนกับสิ่งต่างๆ เช่น ในเรื่องของการเงิน หรือว่าในเรื่องของการที่จะทำดีกับคนอื่นๆ เพื่อที่จะแบบเหมือน เป็นคนที่ผูกพันกับคนอื่นๆ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนโชคชะตา ฟ้าลิขิตที่ทำให้เขาได้มาเจอกับคุณ